ข่าวในรายการที่ขาดหายไปในประเทศไทยวันนี้ว่าจริงๆดูผิวเผินอาจจะไม่ขาดแต่ว่ามีรายละเอียดเสริมเข้ามาที่ขาดแคลนและว,วันนี้ไม่พูดก็ไม่ได้คือไปพูดวันอื่นก็มันจะไม่ทันเหตุการณ์ผมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะ แล้วสิ่งที่ท่านทักษิณพูดขยับตัวครั้งเนี้ครับดูดีๆครับว่ากันจริงๆแล้วคนที่เรียกร้องให้ทักษิณมาติดคุกให้ให้กลับมาประเทศไทยมาติดคุกสินาริงมาติดคุกสิทั้งคั้งที่ทกระบวนการยุติธรรมนี่มันยุติทงกฎหมายไทยมันย่อยักหายนี่พูดกันมาสิบกว่าปีแล้วเราก็เห็นครับ กฎหมายสองมาตรฐานแต่ท่านทักษิณประกาศมาเซอร์ไพรส์เลยครับว่าจะมาจะกลับเข้ามาโดยไม่ไม่ต้องมีการนิรโทษกรรมด้วยและพร้อมจะติดคุกด้วยแค่เนี้ครับมันกระจายตัวไปทั่วแล้วมีความเห็นอนื่นๆที่เข้ามาจนคนที่เรียกร้องบอกทักษิณได้จริงกับมาสิอาจจะ ฟังความเห็นวันนี้แล้วอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับพอจะกลับมาไอ้คนที่ทําผิดกฎหมายแล้วไม่เข้าสู่กระบวนการกฎหมายในประเทศไทยไอ้ที่ยึดอํานาจปนบ้านป,าน,ปนเมืองนี่มันก็ร้อนร้อนหนาวหนาวนะครับไม่ใช่ร้อนร้อนหนาวว่าทักษิณจะมาลงโทษอะไรแต่ว่าเป็นการเรียกร้องให้กระบวนการยุติธรรมกลับมาให้หมดเรื่องใหญ่ท่านทักษิณเอารูปนี้ให้ท่านดูก่อนครับ ท่านอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็สัมภาษณ์สำนักข่าวเกียวโดนะครับเออนี่ครับสำนักข่าวเกียวโดลงข่าวเอ็กซ์พายมิสเตอร์แท็กินวันนี้สบายผมไม่ต้องแปลเพราะว่าหนังสือพิมพ์ในประเทศลงกันหมดแต่ ข้อคิดเหน็นอื่นๆไม่ได้ลงผมเอามาเรียงต่อให้ท่านดูว่าการเสนอตัวของท่านทักษิณครั้งนี้มีผลสะเทือนแหลงมากนะครับไม่ใช่จบแค่วันนี้มันยังจะสะเทือนอีกหลายล่ลอกนะครับทุกคนคาดหวังว่าท่านอาจจะต้องเออชนะเลือกตั้งแล้วก็ ออกกฎหมายนิรโทษกรรมแล้วท่านกลับมาเขาบอกไม่ต้องมติชนลงสองวันเลยครับวันที่24กับวันนี้ทักษิณเปิดใจสื่อญี่ปุ่นพร้อมรับโทษจำคุกบอกลูกอย่ายอมให้เพื่อไทยออกกฎหมายนิรโทษกรรมอีกถ้ามีปัญหามากไม่ต้องออกแล้ว ไม่เอาพร้อมจะมาติดคุกครับวันที่2 5สวันนี้บอกทักษิณลั่นกลับไทยเมินนิรโทษกรรมยอมติดคุกแรกอยู่กับครอบครัวผมอ่านแล้วอยากจะแสดงความเห็นแต่คิดว่าวันนี้อาจจะต้องไม่ต้องแสดงความเห็นอะไรมากนะครับมีหลายฝ่ายและแสดงความเห็นแล้วเอาข่าวที่เกิดจากการพูดของท่าน และผลสะเทือนต่างๆมารายงานให้ท่านดีกว่าในเนื้อข่าวเนี่ยที่สำคัญแล้วกันนะครับทักษิณซึ่งขณะนี้อยู่ในกรุงโตเกียวกล่าวว่าเขากำลังพิจารณาช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเดินทางกลับนะครับ ใน,ในการเดินทางกลับประเทศไทยซึ่งอาจจะเป็นภายในปีนี้หลังการเลือกตั้งและพร้อมที่จะรับโทษจำคุกโดยเขาหวังว่าจะยื่นอุทธรณ์ในบางคดีตอนนี้ผมติดคุกใหญ่มา16ปีแล้วโอ้เจ้านายผมพูดปกติคุกใหญ่มา16ปีแล้วสุนายก็ติดคุกอยู่อเมริกาสิครับนี่9ปีแล้วรีภัยมา9ปีแล้วครับเผลอๆนี่ ผมมีเก้าปีแล้วนะฮะตั้งแต่อายุตบญญตนยึดอำนาจเนี่ยตอนนี้ผมติดคุกใหญ่มาสิบหปีแล้วเพราะพวกเขากีดกันไม่ให้ผมอยู่กับครอบครัวผมทรมานมามากพอแล้วถ้าผมต้องไปทนทุกข์ในคุกเล็กอีกก็ไม่เป็นไรแม้มันไม่ใช่ราคาที่ผมจำเป็นจะต้องจ่าย แต่ผมยอมจ่ายเพราะผมอยากอยู่กับหลานๆผมควรใช้เวลาที่เหลือในชีวิตกับลูกๆหลานๆเรื่องความปลอดภัยอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะเรื่องความปลอดภัยของของผมก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่ต้องนำมาพิจารณาเพราะ ทักษิณเผชิญกับความพยายามในการลอบสังหารมาแล้วถึงสี่ครั้งเมื่อดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแต่ยืนยันว่าการออกกฎหมายนิรโทษกรรมไม่ใช่ทางเลือกที่จะพาเขากลับบ้านคำพูดของท่านอีกตอนหนึ่งที่สำคัญนะครับผมบอกกับลูกสาวอย่ายอมให้พักเพื่อไทยผลักดันให้มี การออกกฎหมายนิราโศกศกรรมให้ผมเพราะมันไม่จำเป็นคนที่ต่อต้านผมจะไม่พอใจและกฎหมายต้องมีไว้สำหรับทุกคนไม่ใช่เพื่อคนคนเดียวไม่เหมือนรัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นมาเพื่อให้ทหารสามารถครองอำนาจอยู่ต่อไปท่านได้เห็นนะครับว่า จริงๆเนี่ยคำพูดของท่านที่เอาเฉพาะที่สำคัญนะครับไม่เอายาวท่านไปหาอ่านในในประเทศไทยได้ผมจับประเด็นให้เห็นว่าท่านขมดประเด็นว่าระบบกฎหมายเรานี่มันไม่เป็นธรรมอยู่แล้วเพียงแต่วเอาไม่เป็นธรรมก็อยากจะกลับบ้านน่ะอยากจะอยู่กับลูกหลานน่ะ<ๆ>ตรงเนี่ยครับนักข่าวทันทีเลยเพราะตอนนี้อุ้งอิงเนี่ยเขาปาวใส่ทุกวัน พอข่าวนี้ออกมาเท่านั้นแหละครับเขาไปถามองค์อิงเลยข่าวนี้จะทําให้เห็นว่าถ้าผมเป็นองค์อิงนะเราคิดถึงในฐานะเราเป็นลูกและเป็นผู้หญิงด้วยนะผู้หญิงนี่จะเซนซสิทธิมากอยู่แล้วดยพื้นฐานมันบอกมันบอกให้เราเห็นว่านี่คือการหล่อหลอมความแข็งแกร่งให้กับคุณองค์อิงถ้าคุณอ,ง,อง้์อิง ได้เป็นนายกรัฐมนตรีตามที่คาดหมายไว้เนี่ยนะฮะนี่คือความแข็งแกร่งที่เขาจะต้องเจอกับคำถามของนักข่าวซึ่งอายุทธทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นผู้ชายอกสามสอกเป็นพบบทบแต่มันยิ่งหัวใจมันนี่แย่มากนะครับจิตใจที่คับแคบเหลือเกิน ดูคำตอบขององค์อิ่งหน่อยครับนี่คือคำถามที่เจอพอลงจากเวทีปั๊บนักข่าวยื่นไมโครโฟนให้ทันทีเขาเงียบปัดตอบข่าวนี้ครับไม่พูดผมเข้าใจนะครับว่าความรู้สึกเช่นนี้เป็นอย่างไรนะครับนี่คือคำสัมภาษณ์ที่ คุณทักษิณสัมภาษณ์ให้กับสำนักข่าวในญี่ปุ่นแล้วก็กลายมากระจายไปทั่วแล้วอย่างที่ผมเรียนท่านว่าแน่นอนที่สุดนะครับจากสำนักข่าวเกียวโดคุณสรยุทธ์ซึ่งเป็นนักข่าวัวเฮดก็เอามาโพสต์ในเ c e b o o k ของท่านมันก็กระจายไปแล้วก็ ผมทำให้ผมคิดอะไรครับในขณะที่เมื่อสองวันนี้สารนัดฟังคำพิพา,ากษา,า,ากอปปสกอจราจนปิดบ้านปิดเมืองเพื่อจะปูทางสู่การรัฐประหารเห็นเห็นครับของไอ้สุเทพแต่ปรากฏว่าออกมาลื้อๆบอกคำพิพากษาขเขียนไม่เสร็จครับ ยึดบ้านยึดเมืองปิดกรุงเทพก่อจราจนแต่ผู้พิพากษาบอกคำพิพากษาเขียนไม่เสร็จเลื่อนไปอ่านต่อครั้งหน้าแล้วก็ไม่บอกว่าจะไปอ่านเมื่อไหร่ครับท่านแปลกใจไหมครับมันไม่เพียงเท่านี้ไอ้เท่เมยขอโทษทีนายสุเทพก่อนลวกันอารมณ์ขึ้นหน่อย หลายคดีที่เห็นตำตาอย่างลงพักอย่างเงี้ยนายสุเทพก็เป็นคนดูแลรับผิดชอบปรากฏสารบอกไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของสุเทพไม่ต้องรับผิดแต่พอเป็นยิ่งรักต้องรับผิดแค่นี้เราก็เห็นจนไม่รู้จะว่ายังไงว่าเราจะพึ่งสารไม่ได้เลยครับโดยเฉพาะเป็นคดีที่ทางการเมืองเป็นเพราะว่าสารเป็นสารตามสั่งแล้ว แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเจ้านายผมนี่เขาตัดสินใจอย่างไรถ้าถามผมแต่ผมไม่มีสิทธิ์ไปห้ามท่านครับถ้าถามผมผมว่าอย่าก,กลับเลยครับแต่อย่างว่าต่างคนต่างจิตต่างใจเนาะนั่นก็ใจเขานี่ก็ใจผมสำหรับผมไม่เรียกร้องตัวนี้ครับนะครับยืนหยัดสู้ต่อไป สิ่งที่ขาดหายไปคือความเห็นของผู้ริภัยวันนี้ผู้ริภัยท่านหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะน e g a t i v e กับท่านทักษิณอยู่แล้วคืออาจารย์สมศักดิ์ก็ต้องอ่านความเห็นของท่านครับอาจารย์สมศักดิ์มีความเห็นบอกว่าเรื่องทักษิณจะกลับเข้ามาในไทยด้วยการยอมติดคุกนั้น ผมได้ยินคน,คนเล่าให้ฟังว่าเป็นแผนของเขาตั้งแต่เดือนที่แล้วนี่เห็นไหมคือไมจ่จะกลับโดยนิรโทศกรรมก็ถูกด่าประกาศบ,บอกว่าจะกลับโดยยอมกระบวนการยุติธรรมไม่ยุติธรรมท่านก็จะกลับอาจารย์สมศักดิ์บอกเป็นแผนการไม่เป็นไรนะฮะ เป็นแผนของเขาตั้งแต่เดือนที่แล้วข่าวว่าทักษิณจะยอมติดคุกสักระยะหนึ่งแล้วนี่รโทษกรรมเอาอีกแล้วโดยรวมแล้วก็จะติดอยู่ไม่กี่วันกี่สัปดาห์นี่ตกลงอาจารย์สมศักดิ์กับผมนี่คล้ายกันมั้งคงไม่คิดจะกลับบ้านแล้วเนาะแต่ผมว่าไม่กลับบ้านไม่กลับเมืองไทยเนี่ยมันก็ต้องคิดถึงสิ่งที่ระบบที่มันไม่เป็นธรรมอยู่ทุกวันนี้ ไม่ใช่เอาไอ้ระบบที่ไม่เป็นธรรมนี่กลายเป็นฐานที่จะให้ทุกคนเข้าไปสู่กระบวนการนี้ผู้่าก็บแปลกนะนี่บังเอ,อิญพารากราฟแรกของท่านนะครับท่านบอกว่าคงจะต,ติดสักระยะหนึ่งก็นิทโซสก,กรรมอยู่ไม่กี่สัปดาห์เอา,าไม่เป็นไรนะโอเคก็วิจารณ์โต้แย้งนิดหน่อยครับ แต่เรื่องนี้ต้องอาศัยการดิวเพิ่มเติมกับวชิราลงกรณ์พักเพื่อไทยต้องได้แลนสไลด์ก่อนเพื่อพิสูจน์ว่ามีแต่พักเขาเท่านั้นที่ประชาชนไว้ใจเพื่อให้วชิราลงกรณ์เชื่อใจว่ามีแต่เขาเท่านั้นจึงนำพาประเทศชาติได้นี่แหละครับที่ขาดหายไปพูดมีเหตุผลด้วยนะผมก็คิดคล้ายๆอาจารย์สมศักดิ์บางส่วน คือเรื่องนี้มันต้องถึงข้างบนแน่แต่จะถึงยังไงยังไม่มีข้อมูลครับก็เลยยังไม่แสดงความเห็นอะไรฟังอาจา์สมศักดิ์ไปต่อนะครับน่าเสดายทักสินใช้วิธีเดียวกับคนระดับบนอีกความจริงถ้าเขาไม่กลับคำพูดเหมาเข่งเสียก่อนผมและนิติราชเห็นว่าเขาไม่จำเป็นต้องติดคุกเพราะความ คิดเพราะความผิดของเขายังไม่ได้รับการพิสูจน์ควรที่เขากลับเข้ามาและทําเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมใหม่ใช้กระบวนการยุติธรรมจริงๆไม่ใช่ระบบสารเตี้ยสําหรับจัดการนักการเมืองอย่างเช่นทุกวันนี้แน่นอนจะทําเช่นนี้ได้ต้องอาศัยเวลาตอนนั้น8-9ปีที่แล้วทําความเข้าใจกับประชาชน รณรงค์และเอาผิดผู้ทำรัฐประหารขึ้นสู่ศาลด้วยพร้อมๆกันเออพารากราฟนี้เข้าท่านะอาจารย์สมศักดิ์นะเออก็ต้องเอาเอาพร้อมๆกันเลยนะเอาเห็นด้วยครับอันนี้คือมันจะใช้ระบบสารเตี้ยอย่างที่ผ่านมาไม่ได้ตอนนี้ผมก็ยังเห็นว่าเขาไม่จำเป็นต้องติดคุก แต่ต้องเข้ากระบวนยุติธรรมใหม่แต่อย่างว่าทุกวันนี้ผมเลิกสนใจนรณรลล์งให้เขาแล้วเอาไม่เป็นไรครับข้อคิดเห็นของอาจารย์สมศักดิ์ก็เป็นข้อคิดเห็นที่ดีคือกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเรารับกันหมดแล้วมันไม่เป็นธรรมมันเลือกปฏิบัติดังนั้นข้อเสนอว่าให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเสมอภาค เอออันนี้ผมว่าใครก็มองเห็นแล้วก็เป็นความมองเห็นที่ดีแต่อาจารย์สมศักด์แสดงความเห็นแบบหมดอะไรบอกไม่เอาแล้วโอเคไม่เป็นไรครับมาดูท่านนี้ดีกว่าครับอาจารย์ปีญบุตรนะครับอาจารย์ปีญบุตรได้แสดงความเห็นแล้วก็ในเฟซของเฟซบุ๊กของท่านแล้วก็ออมติชนเข้ามาลง พอผมอ่านความเห็นของอาจารย์ปิยบุตรแล้วนี่เราจะเห็นผลสะเทือนว่าหลักการที่อาจารย์ปิยบุตรพูดนี้ถ้าจะเอาความยุติธรรมในประเทศไทยจริงๆทักษิณยอมกลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่ไม่ไม่เป็นธรรมนี่นะฮะสะเทือนนะครับปิยบุตรชี้โทษทักษิณไม่เป็นธรรมติดคุกด้วยผลพวงรัฐประหาร เสนอรื้อคดีใหม่ทั้งหมดอันนี้ผมคิดว่าเราพอใครที่โตไม่ทันเนี่ยผมได้อยู่ในเหตุการณ์พอดีมีการตั้งสารพิเศษตัดสินเพื่อที่จะปักชนักให้แก่ทักษิณก็คือเรื่องของการซื้อที่ดินทั้งทั้งที่เรื่องซื้อที่ดินจบไปหมดแล้วครับและความผิดมีแค่ลงนาม รับรองสำเนาถูกต้องภาพถ่ายบัตรประชาชนเพื่อให้เมียไปประมูลไม่ใช่ไปซื้อโดยโดยพิเศษนะไปประมูลนะปรากฏว่าหลังจากนั้นสิกว่าปีก็เคลียร์หมดแล้วครับตกลงคืนสัญญาหมดแล้วจะเอาผิดอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้เนี่ยครับนี่ผมพูดรูปธปรรมหนังจากปียบุตรใช้คำนี้ขึ้นมาบอกว่าการติดคุกด้วยผลพวงรัฐประหาร ก็คือใช้อำนาจสารพิเศษของการรัฐปหารแล้วก็ปักชนักลงไปกลางหลังให้มีชนักติดก็เหมือนอย่างที่อ้ยุทธเวลามันพูดมันไม่พูดรายละเอียดเลยนะเออมันก็บอกว่ากลับมารับโทษสิกลับมาสู้คดีสิคราวนี้เขาจะกลับละ <laughs> มึงจะว่ายังไง <laughs> เดี๋ยวฟังอาจารย์ปียบุตรนะครับว่าการใช้อำนาจรัฐหารถ้าประยุทธ์บอกว่า ปี49ผมไม่เกี่ยวไม่จริงครับมึงก็ร่วมยึดอำนาจเขาด้วยมึงทํามาตั้งแต่ตอนนั้นแหละหากใครได้ติดตามการแสดงความเห็นของผมตั้งแต่ปี2548 25ถึง2549คงจำได้ว่าผมไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่เรียกร้องนายกพระราชทานมาตาเจ็ด ไม่เห็นด้วยกับรัฐประหาร19กันยา49เอาละใครละเรียกร้องมาตาเจ็ดน,นี่ไออภิสิทธิ์ผมและเพื่อนอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รวม5คนในเวลานั้นได้ออกถแถลงการไม่เห็นด้วยกับรัฐประหาร19กันยา2549ในเวลาต่อมาพวก เรายังได้ถแถลงการแสดงความไม่เห็นด้วยและวิจาร์ณการดำเนินคดีคุณทักษิณในหลายกรณีรวมทั้งคำพิพากษากรณียึดทรัพย์ด้วยหลังเหตุการณ์การสลายการชุมนุมปี5.3พวกเราได้รวมตัวก่อตั้งคณะนิติราษฎร์18กันยายน2554คณะนิติราชเสนอข้อเสนอลบล้างผลพวงรัฐประหาร 19กันยา2549ดังนี้หนึ่งให้รัฐประหาร19กันยา2549และการกระทาของคอปคอคณะอะไรเนี่ยปฏิรูปแผ่นดินในอันมีพระหมหากษัตริย์เป็นประมุขนะไอ้บังตั้งแต่19กันยา49ถึง30กันยา2549เป็นโมฆะสให้รัฐธรรมนูน 2549มาตาสา36ซึ่งรับรองการกระทำทั้งหลายของคณะรัฐประหารชอบด้วยกฎหมายตกเป็นโมฆะทำให้การกระทำทั้งหลายของคณะรัฐประหารถูกโต้แย้งได้ว่าขัดรัฐธรรมนูญและกฎหมายเป็นยังไงครับนี่มีแค่ข้อสองนะข้อส ให้รัฐมนุปี49มาตา37ซึ่งนิรโทษกรรมคณะรัฐบระหารตกเป็นโมฆะทำให้การนิรโทษกรรมรัฐประหาร19กันยา49เป็นโมฆะสิ้นผลไปเหมือนไม่เคยเกิดมาก่อนเมื่อไม่มีการนิรโทษกรรมการรัฐประหารทาให้การกร,รัฐบหารเมืม่อวันที่19กันยายังคงมีความผิดฐานกบทในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา113เจ้าหน้าที่ในการบูรณาการยุติธรรมย่อมสามารถดำเนินคดีเอาคณะรัฐประหารมาลงโทษได้ 4. ให้คำวินิจฉัยสารรัฐธรรมนูญคำพิพากษาสารดีกา,ผาแผนกนคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่เป็นผลต่อเนื่องจากรัฐปหาร19กันยา49ตกเป็นโมฆะ 5. ให้เรื่องที่อยู่ในกระบวนการพิจารณาที่เกิดจากการริเริ่มของคอตสยุติลงนะครับข้อเสนอทั้งหมดนี้ต้องทำโดยผ่านการแก้ไขเพิ่มเติมในรัฐธรรมนูญหากข้อเสนอเหล่านี้สำเร็จผลที่ตามมาคือดำเนินคดีกับคณะรัฐบาลได้ทันที ถ้าแฟร์ก็ต้องอย่างนี้นะครับส่วนคดีความของคุณทักษิณและนักการเมืองอีกหลายคนที่สืบเนื่องจากการรัฐประหาร2549ก็ไม่ได้นิรโทษกรรมหรืออภัยโทษแต่อย่างใดเพียงแต่ลบล้างคำพิพากษาเหล่านั้นทิ้งและสามารถดำเนินคดีต่อไปตามกระบวนการปกติเพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ถูกกล่าวหา และจำเลยเมื่อเข้าปี2556มีการเสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเหมาเข่งจนเป็นชนวนให้การชุมนุมของกอปรปปสจุดติดและนำมาซึ่งการรัฐประหาร22พฤษภา2557ในเวลานั้นผมและเพื่อนอาจารย์คณะนิติราชยืนยันว่านิรโทษกรรมเหมาเข่งแบบนี้ไม่ได้ เราเสนอร่างกฎหมายให้นิรโทษกรรมเฉพาะผู้ชุมนุมในส่วนกรณีของคุณทักษิณและนักการเมืองรายอื่นๆที่ถูกดำเนินคดีสืบเนื่องจากการรัฐประหารปี2549ต้องใช้ลบล้างผลพวงรัฐประหารมิใช่นิรโทษกรรมเออเขาเขียนดีนะให้ลบล้างผลพวงนร,รัฐประารเพราะว่ามึงทำไม่ถูกนี่ เออไอบางมึงทำไม่ถูกก็คือตะเปมด้วยนั่นแหละครับข้อเสนอทั้งหมดนี้ไม่ถูกนำไปปฏิบัติทั้งจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทั้งจากรัฐบาลประยุทธ์เมื่อข้อเสนอของเราไม่ถูกฝ่ายการเมืองนำไปใช้ก็เหลืออยู่ทางเดียวคือลงมาปฏิบัติเอง นี่เป็นมูลเหตุสำคัญหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจลาออกจากอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และมาก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ด้วยความตั้งใจว่าจะเข้าไปมีอำนาจเพื่อทำข้อเสนอเหล่านี้ให้เป็นจริงวันนี้ประเด็นทักษิณกลับบ้านกำลังถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งผมยังคงยืนยันตามเดิมว่า การดำเนินคดีคุณทักษิณโดยใช้องค์กรและกระบวนการที่เริ่มต้นจากรัฐบาล19กันยา2549ไม่เป็นธรรมต่อคุณทักษิณและเช่นเดียวกันก็ไม่ควรมีการตรากฎหมายนิรโทษกรรมให้คุณทักษิณด้วยแต่หนทางที่ถูกต้องเป็นธรรมต่อคุณทักษิณและยืนอยู่บนหลักการคือ ลบล้างผลพวงการรัฐประหาร19กันยา49ตามข้อเสนอคณะนิติราษที่เสนอไว้เมื่อ12ปีก่อนคุณทักษิณไม่ต้องติดคุกไม่ต้องนิรโทษกรรมคุณทักษิณดำเนินคดีกันใหม่อย่างเป็นธรรมเอาคณะรัฐมนตรปี49กับปี57มาลงโทษแม่ความเห็นของอาจารย์ ปิยบุตรนี้ก็มีพลังเหมือนกับที่อาจารย์สมศักดิ์เหมือนกันอาจารย์สมศักดิ์ก็มีพลังนะแต่ต่างกันตรงที่อาจารย์สมศักดิ์บอกเบื่อแล้วไม่เอาแล้วแต่ปิยบุตรเขายังมีไฟต่อเสนอเป็นข้อมูลนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับจากการ นำเสนอของท่านทักษิณชินวัตรวันนี้ผมคิดว่าข่าวประจํารายการเรื่องนี้เป็นประเด็นสําคัญที่สุดที่จะต้องส่งผลต่อไปจริงๆผมตัดเรียมข่าวอีกเยอะแต่ว่าเพื่อให้สถานการณ์มันกระชับและให้ความสําคัญแก่ข่าวนี้นะครับก็เพื่อให้ท่านได้ได้ช่วยกันคิดต่อไปว่าจะดําเนินการอย่างไร ก็ขอขอพบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการสดวันนี้มันมีประเด็นสำคัญสำคัญที่ทำให้ท่านต้องไปนอนคิดต่อแล้วก็พบกันใหม่ครับในวันจันทร์ส่วนการทำโพวันนี้จับชายใส่น้ำบูดูท่านเห็นยังไงช่วยแสดงความเห็นด้วยนะครับแล้วพบกัน วันจันทร์ครับสวัสดีครับ